สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนการสูตร การเขียนสูตรโครงสร้างนะคะ ซึ่งวันนี้ครูจะยกตัวอย่างสูตรง่ายๆนะคะ ที่เราจะเจอกันโดยทั่วไปนะคะ ตัวนั้นก็คือ อ่าสารตัวนี้นะคะ เราเรียกมันว่าอะไรคะ ตัวนี้อ่ามีเทน อ่านะคะ ซึ่งมีเทนเนี่ยเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอน หมายความว่ามีคาร์บอนและไฮโดรเจนเท่านั้น ทีนี้สูตรที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เราเรียกว่าสูตรโมเลกุลนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยคาร์บอนกับไฮโดรเจน อ่านะคะ โดยมีคาร์บอนเนี่ยหนึ่งอะตอมนะคะ แล้วก็มีไฮโดรเจนเนี่ยอีกสี่อะตอม อ่าส่วนในวันนี้นะคะ ครูจะสอนการเขียนสูตรโครงสร้างเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องดูก่อนนะคะว่าอะตอมกลางของเราคืออะไรอ่านะคะอะตอมกลางของเราคือคาร์บอนอ่านะคะนักเรียนจะเห็นว่าคือคาร์บอนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากคาร์บอนเนี่ยอยู่หมู่สี่ นะคะก็จะมีทั้งหมดสี่แขน การเขียนแขนก็จะไปมีความสัมพันธ์กับ อะตอมที่มาจับกับคาร์บอน พอเราเขียนสูตรแบบนี้เสร็จนักเรียนก็จะมาดูได้เลยนะคะว่ารอบๆคาร์บอนเนี่ยนะคะมีทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนะคะนะคะมีตรงไหนบ้างครูจะวงด้วยดินสอนะคะหนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น แล้วก็สี่เส้น ถูกต้องนะคะ ส่วนไฮโดรเจนนะคะเป็นธาตุที่มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ เป็นไปตามกฎออกเตตนะคะ ก็คือต้องการอีกหนึ่งเพื่อให้ครบ สองอ่านะคะ นี่คือการเขียนสูตรโครงสร้างนะคะของมีเทนที่นักเรียนได้รู้จักนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Congratulations!